Where? Oh, you think so? I think so. Are you homophobic? Are you homophobic? Are you a girl or boy? Uh, I am a girl. ชีมาเอาอะไรก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเห็น น่าจะเห็นแท็กของฉันหรือเปล่า แบบ แท็กความหลากหลายทางเพศอะไรเงี้ย
Are you hungry?
เออ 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 ไปเฮ้ยฉันไปหกละ มาเดี๋ยวเดินไปข้างล่าง มันต้องได้สักตัวหนึ่งแหละ ฉันกำลังไป โอเค มาละ เออ เออ โอเค รอด เลอค่า ขอละกันนะ เออ เออ กลับกลับกลับ นั่งบัลลังก์สวยๆ อืม ผู้ชายแกล้งแปลว่าผู้ชายจีบหรอ อ่ะฉันจะถามนะ ในนี้มีชายแท้ป่ะแบบ เวลา เวลาเธอแบบ <laughs> แกล้งคนสวยๆอ่ะ คือเธอชอบเขาหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ย้ำนะว่าคนสวยๆอ่ะ <laughs> อันนี้คือเธอชอบเขาหรือเปล่าอ่ะแบบ เอ็นดูหรอหรือไงเวลาแบบ ชายแท้แกล้งคนสวยๆอ่ะ ไม่ได้ชอบ อ๋อหรอ เธอเป็นชายแท้หรอ มีอะไรครับ ชายแท้เต้นอนาคอนดา หรอ เธอเป็นชายแท้หรอ เธอตอบคำถามกันนะ เธอเป็นชายแท้หรอ แกล้งอยากเรียนอยู่โอ้ย หรอ ชายแท้เขาชายแท้เขาคุยเขาใช้ศัพท์ลูกันด้วยหรอ อยากเรียนยุทธหรอ อ๋อ ใช้ภาษาลูเลยเนาะ ตรงนี้ใครก็ไม่รู้ระวัง
I know what everyone
เอ๊ะ เอ๊ะ เลิศ เดี๋ยวนะบาทยังอยู่เหรอ ทันไหมเนี่ย ฉันทันไหมเนี่ย โอ๊ยมันสตาร์ทอ่ะ โอเค กลับดีกว่า
You won't feel a
แบบกลับเลยอะ หรือว่าจะเอามังกรเหรอ จืบ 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 ชายแท้ขี้อายเหรอ ชายแท้เล็บเจลโอเค น่าสนใจดีนะ
An enemy has been slain.
ฆ่าได้
Do you have a longing?
มันมันเดินไปขึ้นไปข้างบนน่ะ ไม่ฆ่าก็ได้ ดันเลนดีกว่า เอ้ยได้เหรอ มันยังอยู่เปล่า อืม เลิศนะอุ๊ย อุ๊ยมันแฟด ฉันต้องลาดให้ได้ฉันลาดให้ได้ อืม อย่ามาเก็บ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  หยุดหยุด หยุดอย่ามาเก็บ อย่ามาเก็บอย่ามาเก็บ อย่ามาเก็บนะฉันไม่ให้เก็บหรอกอย่ามาเก็บนะ เออ อย่ามาเก็บนะ ฉันขอใส่เขี้ยวก่อนโอ้ยอีดอก อืม อืมอืม โอเค ภารกิจป้องกันลิฟต์ได้ผล <laughs> ใช่คือยาโอะมันจะมาเก็บแล้วฉันก็แช่แข็งมันปังๆใครชายแท้นี่หญิงแท้อ๋อหรออ๋อหรออ๋อหรอโอเค อืมป่าโดน มาละ ฉันจะเดินดักมันฉันเดินดักมัน
Flexible. Extremely.
อุ้ยเลิศ
Has been slain.
อ๋ออ๋อฉันไม่มีแฟด ฆ่ามันเออ เลิศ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  เออเลิศ เลิศ เลิศ โอ้ย เออถอยเหอะ โอเค แยกเหอะกลางหายอ่ะ ฉันรีบดันเลยดีกว่า อืม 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 ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
Are sharp.
ฉันเห็นบาทอยู่ข้างล่าง ระวัง มันน่าจะมาหาฉันอะ Oh my god Oh my god Hmm Oh my god วิญญาณ Cassiopeia เข้าสิงแล้วฉันรีบเอากลางให้พังก่อนเดี๋ยวไปช่วยล่าง
I thought so easy to get out of your system.
โอเค อืมไปดีกว่า ไปดีกว่า โอ้ยมันสตันน่ะ ปล่อยเหอะเดี๋ยวตายนี่ไง อ๋อแฟด มาสิเวน โอ้ยมันดักอ่ะ ยิงมัน เลิศ ยิงมัน อืม นั่นแหละ ได้สโลว์ละน่าจะง่ายขึ้นอ่ะ อืม ไปค่ะโอ้ยมันหนีตลอดเลย นี่ ตัวที่เท่าไหร่แล้วตัวที่สอง เราได้อะไรอ่ะ มังกรหิน เอโค ดักฆ่ามันเออ เลิศนะ ไว้ เอโคเอโคโอเค อ่ะ อ่ะ ฉันเอาเวนดีกว่า อ่ะ อ่ะ อืม อืม มาสิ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  ตาย ตายไปซะ อ้าว ตาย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 อืม นี่ติดพิษตายซะ ตายซะ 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 มาเอาลาย มาเอาลาย
Do you have a longing
เอ๋อ
capture
อืม แฟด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  <laughs> เกือบตาย มันแต่เลื้อย โอเค ดีนะที่ฉันไม่แฟดอ่ะ อืม อืม เลิศนะ ตาย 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 อ๋อ ชิลโบ อ๋ออีดอก
Violence is so messy.
โอ้ยฉันได้ตีหน่อยเถอะ ฉันอยากดูดเลือดอ่ะ ฉันไม่ได้ตีคีบเลยเนี่ย อืม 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 ดูดเลือด โอเค ตี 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 ตีป้อมเนี่ยแหละ เอา เออ เฮ้ย มันแข็งอยู่ อืม ไปไม่รอดนะ ฉันบอกเลย ทิ้ง ต้องทิ้งอย่างเดียว ยาโอะเริ่มละ ยาโอะพลังชายแท้เริ่มละ ออก อืม ออกเลยเดี๋ยว ออกนี่ดีกว่า
Many wars begin with a whisper.
ฆ่ามัน มานี่สิยาโอ มานี่สิ มานี่สิ มานี่สิ
Darling.
มานี่สิ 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 ช่วย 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 โอ้ my god ก็จะฆ่ามันได้ อืม ความจริงเราตีบารอนก่อนก็ได้นะ
Think what I could offer.
ฉันตีเลย โอเค ไปไปไป
Pawn, you are one.
ออกอันนี้มามันจะได้เพิ่มอะไรวะ มันยังเพิ่มความเร็วอยู่ปะ คอสมิกอะ ไม่ได้เอาเนี่ยเพิ่ม จะได้ไล่ค่าได้ทันอ่ะ ฉันว่าฉันจะเล่นโปเกมอนอยู่ในช่วงดึกๆ ฉันจะเล่นตัวใหม่ อุ๊ย โอเค เลิศ อืม เอะเอะ เอะเอะเออ ตามได้ ฉันว่าตามได้ พยายามวิ่งไปอยู่ อ้ายยาโออีดอก เออตาย ตาย ตาย อืม ตาย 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 เออ ไม่ตาย ดันกลางเลยก็ได้ อืม โอเค อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม เวียนตายได้เลยนะ อุ๊ย ไม่หรอก อ๋อ เดินออกวงไม่ทันอ่ะ โอเค โอเค เกิดละ
Requires precision.
ดัน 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 มังกร เออ นั่นแหละ อย่าโอะ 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 เออ มังกร เออ ฉันไม่แนะนำให้ตามไปนะ
I bite.
ฆ่าได้แล้วก็เอามังกรนะ นี่ไง โอเค อ่ะ อ่ะ Oh my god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  ดัน ดันล่าง ดันล่าง อืม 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 ดันต่อดันต่อ
I like to leave a lasting impression.
เลิศ อืม เวนตายละดันได้ดันได้ อืม ดัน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  เรารีบจบได้ก็ยิ่งดีอ่ะ อ่ะ อ่ะ อืมกัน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  กันตรงนี้เสร็จแล้วก็พยายามแย่งบาลอนให้ได้ พยายามแย่งบาลอนให้ได้บาลอนบาลอน
Do not tempt a viper.
กันคีแล้วก็เอาบาลอน แย่งบาลอนให้ได้ อืม
Watch your step.
อืม ไหวไหมนะ ได้ Oh my god, oh my god, oh my god. เออ อ่ะ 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 โอเค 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 Oh my god โอเค ดันไปดันจบ
Do you have a longing? Would you like one?
โอเคเขากดยอมแล้ว คือความเลิศเออ damage คือแบบฉ่ำทุกคน ฝั่งเราคือมันเป๊ะมันปังกันหมด คนเมืองทิพย์เขาเป๊ะกันทุกคน